สวัสดีค่ะพบกับช่องสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้เราก็มา มารีวิว สิบสองล้อเจ้านำโชคของเรานะคะ ว่าช่างเขาทำถึงไหนกันแล้วนะคะ ตอนนี้ช่างกำลังลงรองพื้นนะคะ เป็นวันแรกนะคะ หลังจากที่เราทำกระบะนี้เสร็จนะคะเราก็ จัดการ คลุมนะคะ แล้วก็ขัดหัวเล็กน้อยฝั่งข้างหลังนะคะ คลุมทุกอย่างค่ะที่เป็นเลสไว้นะคะ แล้วเราก็ ลงสีรองพื้นวันนี้นะคะ
ที่ตลาด
หนูก็จะไม่ใส่ไอโควิดนี่แหละ เหม็นสีอย่ามาใกล้ วิ่งไปพ่อเลิกแล้ว ลงสีรองพื้นนะคะ ก็ ลงหัวเนาะ
ไปใหญ่ต่างๆยี
อย่าเพิ่งเดินลูกเดินไป เราจะไปดูนะคะว่าเขาลงรองพื้นถึงไหนแล้วนะคะ อันนี้ก็เราก็ พ่นไปเลยนะคะ ส่วนไอ้ที่ช่องที่เราปิดเนี่ยก็คือเราจะใส่อีกสีหนึ่งนะคะ อันนั้นก็จะเป็นเล่นลายนะคะ ไอ้ที่เป็นสีสีนะคะ อืมเราก็ มีพนักงาน ติด นะคะ นี่เราก็แกะออกนะมันเป็นอะไรแล้วทำไมเขาจึงปิด นี่นะคะ
แน่เลย
เราก็มาดูนะคะว่า ตอนนี้ อันนี้เราก็ปิดท้ายนะคะมีคนสงสัย ว่าเราจะออกยังไงนะคะเราเราตอนเข้าเราเข้ายังไงนะคะ ก็คือปิดท้ายนี้ไว้นะคะ ตอนออกก็น่าจะปิดท้ายเช่นเดิมค่ะนะคะ ก็คืออันนี้ที่ยื่นมานะคะ เรามันก็สามารถ ดันเข้าไปข้างในได้ แจนี่มันทำอย่างนี้ได้นะคะ ทุกคนเห็นบ่ เวลานั้นเราก็ดึงออกมานะคะ เป็นขารองเนาะถ้าเราปิดตูด เราก็ดันเข้าถ้าเราไม่ปิดตูดนะคะ เราก็ดึงออก นี่ให้เช็ควอละจ้าว่า ไอ้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นครอบเลสนะคะ ก็จะเป็นครอบเลสนะคะ เลสทั้งหมดเลยเนาะ ออกไป อันนี้ก็เป็น อ๋อพนักงานเรานะคะ ก็ทำลายนะคะ ก็ไม่ได้แต่ทำลายหมด
กดไลค์กดแชร์
<laughs> ก็ ชิ้นส่วนนะคะ ชิ้นส่วนที่ที่อันนี้ ช่างเขาก็ได้ลงรองพื้นไปแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะ สีรองพื้น ไม่ว้าว้าว้าตักไวเด้อตักไวเด้อน่ะ ลงรองพื้นค่ะ รองพื้นนะคะ ลงรองพื้นกี่รอบเพราะ ไม่ใช่รองพื้นเหรอ มันเป็นสีอะไรจ๊ะเขาเรียกสีอะไร ไม่ มันเขาเรียกอะไร ฮะ สีเกาะเหล็ก สีเกาะเหล็กนะคะ ไม่ใช่สีรองพื้น ใส่สีเกาะเหล็กเสร็จ แล้วค่อยลงรองพื้นใช่ไหม ใส่สีเกาะเหล็กเสร็จ ใส่รองพื้น แล้วก็ใส่สีจริง อ่าเอาสิมีคลิปเยอะสีจริง <coughs> ขั้นหนึ่งก็ ใส่สีก็เล็กไปค่อนข้าง <laughs> ไรเติบไรเติบ นี่คืออะไรสีของเรานะคะ เราไม่ให้ดูหรอกว่าสีอะไร ห้า สี่ สาม สอง แวบปึ๊บ กลับมา <laughs> เดี๋ยวหู เดี๋ยวหูว่าจะสีหยัง ยางค่ะ ยางค่ะยาง ยางนะคะยาง เราไปดูนะคะ ตอนนี้สะโอยมากเลยเหม็น เอาก็ยางมานำไง ไม่ให้ยางนำเหรอ ก็อยากยางนำ จ๊ะ นะ ถึงเวลามันแล้วแม่ ช่วงที่เขาทำสีนะคะ โบก็ น่าจะอพยพ <laughs> ก็ทุกอย่างเก็บรายละเอียดนะคะ รายละเอียดแบบค่อนข้าง สุดๆเลยนะคะ ก็ทุกคันค่ะ เราทำด้วยใจนะคะ ออกจากอู่โบคือโบแบบ เราก็อยากเราอ่ะยังยังอยากได้รถที่สวยที่ดีที่ perfect นะคะ รถคนอื่นก็เช่นกันนะคะ เราก็อยากทำให้ลูกค้าที่ ถูกใจลูกค้าที่สุดนะคะ ส่วนรถเราเราก็ทำทุ่มเททุกคันนะคะ ที่ออกจากอู่เราไปนะคะ คันหนึ่งมันก็ใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรนะคะ ไม่ใช่ว่า เราจะทำลวกๆเนาะเดี๋ยวโพสด่าหัว <laughs> หอยอาญาเรียกอะไร ก็จะลงสีเกาะเหล็กก่อนนะคะ ที่คิดทีแรกคิดว่าลงสีรองพื้นนะคะ ไม่ใช่โบงก็ไม่รู้ ไม่รู้นะคะ ว่ามันเป็นสี <laughs> เกาะเหล็กหรือสีรองพื้นนะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยไม่ได้ศึกษานะคะ ก็ลงสีเกาะเหล็กเสร็จแล้วเราจะไปลงสีรองพื้นแล้วก็ รองพื้นเสร็จแล้วก็ลงสีจริง ลงสีจริงเสร็จเราก็จะลงเคลือบเงานะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะคะ อ่า สีสีจริงนะคะ สีรองพื้นเราก็รีวิวให้ดูนะคะ ทุกคน <coughs> แต่ตอนนี้ <laughs> เหม็นสีมากเลยค่ะ เดี๋ยว โบขอตัว ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องสาวโบสายลุยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวโบสายลุยได้ทำคลิปต่อไป นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวโบเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ